สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะพามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เทวาลัยคเณศอินศวร
ครับใครไม่มาเขาใหญ่พลาดมาก
อ่าสาขาเขาใหญ่ค่ะ
ครับ
มาไหว้พระแม่อุมากันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เทวาลัยคเณศอินศวรสาขาเขาใหญ่นะคะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนี้เป็นสวนนะคะ สวยมาก เห็นปะ
คะ กำไลจะถวายพระแม่ทุรคานะคะ
แล้วมีราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะของถวาย
เน้นเป็นอะไรอะคะ
ตามนี้
อยากขอพรด้านไหน ถ้าช้างถวายพระแม่ลักษมีหกร้อยค่ะ ถ้าหนูก็มีหนูเก้าร้อยเก้าเก้าค่ะแล้วก็สามสามพันหกขนมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ได้ค่ะ รับกี่กล่องคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ถาดนะคะ เขียนชื่อนะคะ
ไหว้พระแม่อุมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งจะเป็นไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ เทพีแห่งโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไหว้ขอพร องค์พระพิฆเนศองค์พระแม่อุมา แล้วก็องค์พระแม่ลักษมีเรียบร้อยแล้วโหสุดยอดค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ ชอบองค์สีไหนคะ
ชอบสิ่งนี้ครับ
แหน่ใจตรงกันเพียบเลย
ทำไม
ม่วงม่วงอมชมพูนะคะ
ก็ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปบอกให้นะคะ หน้าพระพักตร์ขององค์ท่านนะคะ นี่ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วก็จะมีกลีบดอกตรงนี้
ว่าที่
พระพักตร์พระแม่ลักษมีค่ะ งดงามมาก วันนี้เราจะพาแม่กลับบ้านกันค่ะ ว้าว
สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นวิธีการบูชาของที่นี่นะคะ ซึ่งใครก็ตามที่ได้บูชาองค์พระแม่ลักษมีเทวีนะคะ เราก็จะมีใบวิธีการบูชาไปให้ด้วยนะคะ
อืม
อันประกอบไปด้วยขั้นตอนการอัญเชิญ การเตรียมเครื่องราชบรรณาการ
อ่า
รวมไปถึงนะคะคำขอพรคำแก้บนค่ะ ซึ่งนะคะเครื่องราชบรรณาการที่นิยมถวายก็จะมีช้าง ผ้าสาลี
ช้าง
ชุดไข่มุกค่ะ ถ้าขอเรื่องความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ
อืม
นิยมถวายนะคะ เป็นช้างบริวารนะคะ ขอในเรื่องของธุรกิจการดำเนินงานนะคะ เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าถวายผ้าสาลี ถ้าเป็นเรื่องหวยนะคะ แน่นอนค่ะหลายคนขอเรื่องหวยนะคะ
หวย
เรื่องโชคลาภนิยมถวายไข่มุกกับพระแม่ค่ะ
ไข่มุกอ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการบูชานะคะ
โอเค โอเค
ใช่ค่ะ
เขามีถุงให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นถุงคเนศอิศวรไม่ใช่ Hermès นะคะ แต่อลังมากเหมือนเจ้าของ
ใช่ค่ะ
เลิศค่ะ ตรงนี้ค่ะ สวยมากๆนะคะเป็นองค์พระแม่อุมา
โกลครับโกล โกลครับ
พระแม่ทุรคาเนาะ
พระแม่ทุรคาเทวีค่ะ
แม่ทุรคาเทวีค่ะ งดงามมากค่ะ บูชา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นอ่าองค์อะไรอะคะพี่
ค่ะ องค์นี้จะยอดนิยมมากเลยนะคะ อันดับหนึ่งของที่นี่เลยค่ะในสวนเขาใหญ่นะคะเป็นองค์พระพิฆเนศเด็กปางโกยพันล้านนะคะ
อุ้ยโอ้ โอ
เรียก้ได้ว่าเอ่อบูชาองค์เดียวได้ครบทุกอย่างใช่ค่ะองค์พระพิฆเนศมหาเทพของความสำเร็จค่ะ
ครบเลยใช่ไหมโอ้
ด้านข้างจะเป็นศิวลึงตัวแทนขององค์พระศิวะนะคะ รวมไปถึงองค์พระมารดาศรีมหาปารวตีด้วยนะคะ
โอ้
ในเรื่องของนกยูงด้านบนนะคะ ก็คือพระนารายณ์นะคะ
อะไร
อันเป็นตัวแทนขนนกยูงนะคะ
นะ
ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ด้านล่างนะคะ
ด้านล่างอ่า
อันเป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมีค่ะ นั่งอยู่บนหีบสมบัติ
สนนราคาที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บูชา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นค่ะ
บาทค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เดี๋ยวเรามา ราคาองค์นี้ดีกว่าไฮไลท์ค่ะ
เออ
ครับ
องค์นี้นะคะเป็นพระพิฆเนศเด็กปางประธานของที่นี่นะคะ ปางรับทรัพย์กระเป๋าฉีกค่ะ
โอ
พ้ระพิฆเนศเด็กปางนี้นะคะ หุ่นนะคะจำลองจากองค์ที่เขาเชื่อกันว่าพระพิฆเนศจะหุ่นประมาณนี้แหละค่ะ ตอนที่โดนตัดเศียรนะคะ ประมาณสามขวบ องค์นี้นะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ
โอ้ย แปดหกแปดแปดแปด
เรียกได้ว่าได้ได้ในส่วนของพระแม่ลักษมีค่ะ ในเรื่องของทรัพย์นะคะเอ่อจากหม้อด้านบนนะคะ
แล้วเขาได้ให้
แล้วก็พระศิวะ
ใช่
บูชา
คืองู
จาก
ไหมคะ
ครับ
งูถูกต้องค่ะ
เขาได้ให้บูชาไหมคะ
อ่ะบูชาได้ค่ะอัญเชิญได้
ถ้าถ้าถ้าใครพร้อม
มีคนสำเร็จบูชาองค์ประธานที่เป็นพระพิฆเนศของที่นี่มาแล้วสามองค์ในคนคนเดียวด้วยการขอ้ยอดได้
โอ ก็คือขอยอดแล้วก็รับท่านกลับเลยโอ้เลิศ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
มากโอเคค่ะไม่มาไม่ได้นะคะที่นี่
ใช่ ใช่เพราะว่าที่นี่ก็จะนิยมนี่แหละค่ะถวายเป็นหนูมุสิกะ
อ่า
ครับ
นะคะนี่ค่ะ
มุสิกาสู
ก็จะได้มาเขียนชื่อไว้ที่นี่นะคะ
อ่า มาแล้วรวยค่ะทุกคนไม่มาไม่ได้นะคะต้องมาขอพรไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักธุรกิจค่ะองค์พ่อใจดีมากๆนะคะให้มาแล้วทุกอย่าง
ใช่ค่ะมาแล้ว ถูกต้องค่ะ ค่ะ ได้ทุกเรื่องเลย ค่ะใช่
ครับ
จริงๆค่ะ อ่าโอเค
แล้วองค์พ่อพระพิฆเนศชื่อแรกของท่านคือกระชานัน
อ่าภาษานัน
ตั้งชื่อจากพระศิวะครับ
อ่าโอเค
เชิญเลยค่
โอเคค่ะ
ครับ
ะ
เพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็โอ้โห
ครับ โอ้
ปลื้มปริ่มตื้นตันมากเลยค่ะแถมได้ถุงนี่ค่ะคเนศอิศวรเลิศ
ครับ ครับ ครับ
ใช
มากค่ะนึก่ว่า
ค่ะ
เนาะนึกว่าแบรนด์เนมที่นี่ไม่มาไม่ได้นะคะมาแล้วรวยมาแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
เฮงค่ะ
ครับ
ใครพลาดเนี่ยคะถือว่าแบบว่าโอ้โห
ครับ ครับ มีห้องนึงนะครับทุกคนอยากไปแล้วติด
อ่ะเดี๋ยวจะมีอีกห้องหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในเทวาลัยแห่งนี้นะคะโห
เอาครับ
ว้าว อันนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
เออเป็นห้องรับรองแขกค่ะเวลาที่บางทีมา
โอ้
มีหลายกรุ๊ปเราก็จะให้มา
นั่งรออืม
นั่งในห้องนี้นะคะ ก็จะได้ชมบรรยากาศ เวลาพี่บอลกับคุณป๊อปไปอินเดียนะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
งานคเนศจตุรถีนะคะ ที่เราไปกันมานะคะ
ว้าวพระ
โอ
ใช่
พิฆเนศหน้าพญานา
้ย
ค่ะ
ค
ก็จะนั่งอยู่ในนี้นะคะ ชมบรรยากาศไป
ครับ ครับ
เพราะช่วงนี้อากาศกำลังดีค่ะ
โอ้สวย
ครับพระพิฆเนศปังไล่รำด้วย
โอ้ที่อินเดียองค์เขาแบบอลังมากเลยนะอลัง
ใช่ ค่ะ
หูทุกคนมีโคนนนทิด้วย
สุดๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ
นี่เป็นพระพิฆเนศที่อินเดียเนี่ย
้
คนอินเดียเขาจะศรัทธามากๆเลยนะคะ
อืม
ทำออกมาเนี่ยเท่ากับตึกสูงประมาณตึกสองชั้น
โหใหญ่มาก
ดูดูจากดูจากรูปที่ถ่ายกับองค์พระพิฆเนศจะรู้ว่าใหญ่มาก
ครับ
ในแต่ละปีก็จะปางก็จะต่างกันไปนะคะ
ได้ยินจากตรงนี้ อ๋อโอ้ตรงนี้ดังได้ใช่ไหมคะ
ครับ
นั่งได้เลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดห้องรับรองค่ะ
ครับ และตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
ห้องรับรองค่ะ
กวักทรัพย์เหมือนกันครับทุก
อ่
ใช่ องค์
คน
า
นี้เป็นห้ององค์ของพี่ป๊อปค่ะ
โอ
องค์นี้จะเป็นองค์ส่วนตัว
้ย องค์ส่วนตัวเลย
ใช่ ด้านหลังก็จะมีชื่อแปะไว้อยู่
พี่ฟอมน่าจะรักมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ รักมาก
อย่าทัชนะ don't touch นะลูกโอ้โห
ครับไม่จับครับ นี
อุ้ยสุดย่อด
ใช่ค่ะ
ครับ ศิวลึงของพระศิวะก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ส่วนศิวลึงของพระแม่ทุรคาก็จะเป็นขาวครับ
ค่ะ อืม ต้องขอบอกนะคะว่าตั้งแต่เข้ามาจากสถานที่นะคะขนลุกตลอดเลยค่ะยังไม่หายเลยค่ะตอนนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
หนาวเลยค่ะ
โอ้
พลังเยอะจริงๆพูดเลยนะ
หนาวครับ
ค่ะ
คะสุดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะเป็นเป็นโซนของน้ำตก
ครับ ครับ ครับ
อ่า
พระพิฆเนศก็จะเป็นปางของพระนารายณ์
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอันนี้กี่กำยานใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ยหอมมากๆเลยอ่ะ อ่ะเวลาเข้ามานะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ
ครับ
โอ้
ใช่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นองค์พ่อกฤษณะนะคะ
โอ้ my god สุดยอด องค์ตรงนี้จะเป็นองค์พระกฤษณะนะคะก็คือพระนารายณ์อวตารนั่นเองนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะทุกคน
โอ้
สวยอ่ะ
โหมาก
สว
ครับ วัดองค์นี้ก็จะมีชายาเป็น
พระแม่ลักษมี
ครับหรือพระแม่
พระแม่ราชา
ราช
ราชาครับ
ค่ะ
า
ค่ะ แอร์เมสด้วยนะคะ ในส่วนของม้าเฮอร์มี่นะคะที่เป็นของแอร์เมสนะคะ
อ่า ใช่
ก็องค์พ่อกฤษเอ่อกฤษณะนะคะ จะเป็นมหาเทพนะคะ ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความรักความเมตตาเขาเรียกว่าชื่อเสียงที่โด่งดังนะคะรวมไปถึง
อ่า อ่า
แน่นอนค่ะพระองค์ท่านชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ก็เลยมีน้ำตกอยู่ข้างๆจะได้ยินเสียงใครที่ได้มาที่นี่ก็จะได้ยินเสียงน้ำตก
อ๋อ เพราะท่าน น่าจะแบบอยู่กันแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ ยอดครับ
สวยมาก
นี่แล้ว ไม่ใช่มีแค่ผมหาไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกองค์นี้มีเสน่ห์และชายาเยอะมากเลย
ถูกต้องค่ะเขาเรียกว่าเรื่องเสน่หานะหน้าเมตตามหานิยม
หล่อไหมอ่ะ หล่อไหมอ่ะ
รอครับ
หล่อมากโอเคค่ะไป
หล่อ
ป้ายนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ครับ
อ่ะ
มาเร็วด้วย
อันนี้นะคะคือจุดแลนด์มาร์คนะคะที่มาแล้วต้องมาถ่ายนะคะเพราะว่ามาแล้วจะรวยค่ะโอเคเนาะอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากคลิปคลิปนี้ไว้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด
ครับ ครับ
subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารช่องเราเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอบายไปก่อนบ๊ายบา
ครับ กดแชร์ครับ ครับ บ๊ายบาย
ย